สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาทดสอบ Gowther Fest ตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เอกลักษณ์จุดเด่นของเขาเป็นตัวละครที่ทำมาเพื่อเล่นกับทีม 7 บาปนะครับ แล้วก็ 2 เล่นกับตัวละครที่มีเผ่าพันธุ์ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ในวันนี้เพื่อนๆผมขอแหวกนิดนึงครับ เพราะผมปกติแล้วเนี่ยเป็น main comp ไม่ระบุนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นโกเทอร์กับทีมไม่ระบุครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ถามเข้ามานะครับว่าโกเทอร์สามารถเล่นกับ comp ไม่ระบุได้ไหม ผมบอกเลยว่าเล่นได้เพื่อนๆแต่สิ่งเดียวที่เหลือในเอกลักษณ์ของโกเทอร์เนี่ยก็คือความสามารถเสริมพลัง rank ตรงนี้นะครับก็สำหรับความสามารถเสริมพลัง rank คืออะไรนะครับเมื่ออัศวินพวกพ้องใช้ skill จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตาม rank การ์ดที่ใช้โดย 1 ดาวจะได้อัตราเจาะเกราะเพิ่ม 30% 2 ดาวไม่สนต้านคริ 10%แล้วก็อัตราเจาะเกราะ 30%นะครับ การ์ด3ดาวจะไม่สนต้านทานคริ 10%กับไม่สนป้องกันคริถึง 20%เลยครับ สิ่งที่ขาดไปเนี่ย1นะครับก็คือเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์7บาปกับความสามารถในการเพิ่มแรง skill ของตนเองนะครับอ๋อใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินพวกพ้อง 2% สูงสุด 20%เมื่อทำการถอน debuff บนตัวพวกพ้องนะและสำหรับทีมที่เราจะใช้กันในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยเพื่อนๆคอนเซปต์ทีมเราจะเน้นเกมรุกโดยใช้จาฮาร์ดซึ่งจุดเด่นของจาฮาร์ดเนี่ยก็คล้ายๆกับโกเทอร์เลยนะครับ ยิ่งใช้การ์ดที่มี rank ระดับสูงหรือว่าดาวระดับสูงเนี่ยความสามารถมันก็จะยิ่งอัปเกรดนะ แล้วก็ตัวที่2ครับอัลเบโดจะเป็นตัวละครตั้งรับของทีมนี้นะครับ ส่วนตัวที่3ก็จะเป็นโกเทอร์เฟสตัวใหม่นะครับหรือว่าตัว sup ประจำทีม และสุดท้ายตำแหน่งที่4นะครับเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนานาชิสุดเทพของพวกเรานั่นเองนะครับก็สำหรับอาหารที่กินนะครับทีมนี้เนี่ยผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เลย เพราะผมคิดว่ามีโอกาสได้เริ่มก่อนค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าลองดูค่าพลังนะค่าพลังทีมเราตอนนี้เนี่ย 254,725 แต้มเลยครับโดยที่มันเยอะๆเนี่ยค่าพลังเนี่ยมันมาจากโกเทอร์เฟสเลยนะโกเทอร์เฟสตัวนี้ค่าพลังมันเวอร์มากๆนะครับอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับทีมแรกนะครับเรามาเจอคอมมนุษย์นะโอเคเลยเราได้เปิดก่อนด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะเพราะป่าเนี่ยจะได้ไม่ไปถอด buff โอเค
面白かったぞ。
เรียบร้อยครับ <laughs> ยังไม่ได้ลองเลย โอเคครับมาเรามาเจอทีมเทพอสูรนะครับเอาจริง ทีมเราเนี่ยค่อนข้างแพ้เกลด้านิดนึงเพื่อนๆถ้าเกลด้าสามารถเก็บ stack ได้นะครับคือจะลำบากเรามากๆเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ เน้นอัลเบโดครับ เดี๋ยวผม ยังไม่ต้องเน้นอัลเบโดดีไม่ได้ผมว่าต้องเน้น ผมอัพ rank อัลเบโดเลยนะครับ เอาจริงที่ผมต้องใช้อัลเบโดเนี่ยไม่ใช่อะไรคือผมอะอยากให้เขากลัวนะไม่กล้าหวดมา
これはどうだ？
เพราะถ้าเขาไม่หวดมาเนี่ย
気にしないで。
นั่นหมายความว่าเขาก็จะไม่ได้ดูดเลือดเราด้วยนะครับ โอ้โหการสวยมากเพื่อนๆตาหน้าโกเทอร์ใช้ขั้น3ได้นะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมน่าจะเก็บเซอร์ดิสก่อนคิดว่า โอ้โหเขา หวด กล้าหวดเข้ามาตรงๆเลยนะครับ หวดมาหวดกลับ โอเคเขาหวดมาแค่นี้นะหรือผมควรเก็บเกลด้าดีเกลด้าจะตายไหม เพื่อนๆว่าตายได้ไหมใส่ทาเมียลแดงด้วยนะเลือด400,000ผมว่ายาก <laughs> เก็บเซอร์ดิสก่อนดีกว่า ไปครับเดี๋ยวผม buff นี่นะครับแล้วก็ แปะเกลด้าไว้ก่อน แล้วก็หวดเซลดิสเลย ลองดู การ์ดขั้น3นะครับแบบมี buff ตายไหม แปะไปก่อนนะครับเกลด้ามันจะได้ไม่แรง เท่าไหร่ โอเค 370,000นะครับเรียบร้อยเซลดิส ล่วงไปแล้ว1ครับ มา โอ้โหแต่ว่าเราจะอยู่ถึง late ได้ไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรตาหน้าเนี่ยเรามีไอ้นี่อยู่เพื่อนๆเลคาริคัสขั้น3นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆแน่นอน
チクッとするわよ。
หวดเข้าไปเจ็บอยู่เจ็บอยู่ หวดมาอีกหวดมาอีก
まだ隠してやる。噛みちぎり。
สวยครับยิ่งเลือดน้อยเรายิ่งแรงด้วยโดนเข้าไปคนละดอกบอกเลยบินแน่นอนมา ไปครับ ผมลุยเลยเพื่อนๆต้องลุยแล้วนะครับช็อตนี้เฮ้ยโกเทอร์สีแดงหรือว่าหวดได้ เพิ่งนะ ขั้น3เหรอ ผมว่าหวดไปเลยแหละไม่ต้องคิดเยอะครับไป ปิดเกมได้เปล่า
これはどうだ？
เลคาลิคัส
褒めてやろう。
โอ้โหเหลือเกลด้าหยาบปะเนี่ย
真剣に相手になってやろう。
ตายปะ โอ้โหไม่ตายอ่ะไม่มีทาง โอ้โหแบบนี้หยาบครับแบบนี้หยาบ <laughs> แบบนี้หยาบนะ มาเดี๋ยวเราอาจจะต้องเก็บ stack ตัวละครนะครับ เราอาจจะต้องเก็บไม้ตายแล้วก็ burst พร้อมกันน่ะ แต่จาฮาร์ดผมมันแบบยิ่งนานยิ่งอ่อนด้วยนะต่างกับเกลด้ายิ่งนานยิ่งเก่งอะครับเฮ้ย
手加減しない。
โอ้โหโกเทอร์บินเลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แล้วการ์ดดูเราก็เล่น ulti เราไม่ได้อีกนะเคลียร์การ์ดไปครับ
気にしないで。弱っ。
โอเคแปะไปก่อน โอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่ ตาหน้าผมว่ายังไงเขาก็ต้องหวดมาแหละมั้งหรือจะไม่หวดเหรอ โอเคไม่หวดจริงด้วยไม่เป็นไรเขาโดน debuff อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บไม้ตายเลยแล้วกันใช้ไปเลย โอเคคิดว่าไม่น่าตายครับหรือเปล่า โอ้โหดูดิมันไม่เข้าแล้วอ่ะเพื่อนๆ โอ้โหคือถ้า ulti ไม่ตายเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะตาหน้าจริงๆวัดกันที่ ulti เลย
あなたの血はどんな味かしら。
ไม่ตายหรอมั้ง เออไม่เข้าเหมือนกัน เฮ้ยถ้างั้นเราก็มีหวังนะถ้าเขาหวดเราไม่เข้าแบบนี้ โหเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย600,000พอดิ600,000พอครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมใช้นี่ก่อน แล้วก็นี่ครับอาเบโด
気にしないで。
ชนะท่านะตอนนี้คือชนะท่าไงก็ได้เปรียบ ตายไหมโอ้โหแสนเดียวเดี๋ยวตายไหมเนี่ย ตายหน่อยเถอะ เฮ้ย โอเค สวยงามครับอาเบโดปิดจ็อบให้นะ โอ้โหเรียบร้อยครับเกือบตึง
私のすべてです。
โอเคครับมาเรามาเจอทีม ทีม7บาปเลยนะครับ เราได้ลองแล้วว่าเราจะหวดพี่ดัดเข้าหรือเปล่านะตานี้ ก็เดี๋ยวผมอัพแรงเลยครับ แล้วก็ ตั้งทอนไว้แล้วกันอีกใบหนึ่งเนี่ย ผมลด damage ใครดี พี่ดัดแล้วกัน โอเคเดี๋ยวตาหน้าเราจะลุยแบบตึงๆครับไป
気にしないで。
หลบหลีกนะครับหลบได้หลบไปหลบได้หลบไป ขอ up rank อีกใบขอ up rank อีกใบ โอ้โหคือถ้าเกิดได้ up rank อีกใบนะบอกเลยสนุกแน่นอนอะจริงๆไม่เป็นไรเรามี2ก๊อกเพื่อนๆเรามี2ก๊อกอุ้ยเดี๋ยว ulti มาเลยเหรออ่ะดูแลแป๊บนึงถ้างั้นแล้วผมตั้งทอนนะครับลดเกตแล้วก็จิ้มไปครับ ตายไหมลองดู
気にしないで。
โอ้โหโกนเทอร์ที่มันครบเครื่องจริงๆ ผมว่าไม่รอดพี่ดัดไม่รอดแน่นอน
真剣に相手になってやる。
โดนแรงขนาดนี้ เรียบร้อย <laughs> 300,000ครับ โอ้ my god เดี๋ยวทีนี้มันโหดเอาเรื่องอะเนี่ย เอาจริงผมไม่คิดเลยนะว่าจาร์ดผมเนี่ยมันจะหุ้นขึ้นเพื่อนๆ โอเคศัตรูยอมครับ
悪くない度胸だった。
อ่ะก็มาครับ เรามาเจอทีม7บาปอีกแล้วนะครับ เอ๊ะทีมคนเดิมหรือเปล่า วินเซนโซไม่แน่ใจนะ ก็โอ้โห การ์ดดีมากอ่ะ ก็เดี๋ยวผมอัพ rank นะครับ โกเทอร์ อัพเลย แล้วก็โยยุ โอเค
これはどうだ？はは。これはどうだ？
จริงๆผมเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไร คือผมอยากใช้การ์ดอัลเบโดขั้น2นะครับ
気にしないで。
เพราะหลังจากเนี้ยผมจะได้ไม่ต้องมานั่งกด taunt อีกนะ โอเค การ์ดสวยมาก โอ้โห การ์ดสวยมาก จาฮาร์ดขั้น3นี้บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่นอน หลบหลีกนะครับ โหดมาโหดมา แล้วไง ไม่รู้จักอัลเบโด ยิ่งโหดยิ่งแรง เดี๋ยวเขาเบอร์อะไรวะเนี่ย <laughs> เขาเบอร์อะไรหรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห ใช้ซ้ำ3ทีนะครับ เรามีทะเบียนแดง เอฟเฟกต์มันก็ไม่ทำงานหรือเปล่าพี่ ถ้างั้นก็ไปเลยครับ ไม่แน่พี่บันอาจจะบินเลยนะ ผมเก็บพี่บันก่อนเลยดีไหม ไปครับ คือถ้าบันตายเนี่ย ตัวอื่นมันก็คือโดนโคตรแรงนะ โห เรียบร้อย สบายๆ สอนมาส่งร้าย เรียบร้อย 59,000 เดี่ยว เบาจัง <laughs> ขั้น3แล้วเมื่อกี้
真剣に相手になって。
ดิดโดสีทอง เรียบร้อยครับ 350,000 เพื่อนๆ โอ้โห นี่โหมดสามัญนะ ไม่ใช่โหมดชั้นสูงนะครับ เอาอะไรมารอด โคตรแรง เรียบร้อยศัตรูยอมครับ
悪くない度胸だった。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP ทีมไม่ระบุกับ Gowther Fest ตัวใหม่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีทีมนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้เล่นกันดูได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะลองพลิกแพลงกินอาหารลบหลีกดู ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ เพราะอาเบโดเนี่ยมันยั่วยุให้ auto อยู่แล้วนะ และส่วนมากอาเบโดเนี่ยมันไม่น่าจะตายจาก turn แรกได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะเอาโกเทอร์ตัวนี้นะครับไปลองกับทีมอื่นดูบ้างนะ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ อ๋อใช่สำหรับโกเทอร์ตัวนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ ulti แค่1นะ ถ้าใครที่เพชรไม่เยอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เปิดเอาแค่1ตัวเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากใช้โกเทอร์เก่งแบบก้าวกระโดด อยากใช้ ulti แล้วหวังผลด้วยนะครับ ผมก็แนะนำอยู่ที่ ulti level 2นะ โอเค ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
グスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be